I knew that she
สวัสดีฮะวันนี้อยู่กับช่องคนบ้าอินฟินิตี้ วันนี้นะครับเราก็จะ มาอะไรนะ วาดการ์ตูนนะครับ อ้าวแป๊บหนึ่ง ออกก่อน นะ นี่นะครับอยู่ในแอป Drawing Cartoon นั่นเอง เย่ แอปนี้ไว้สำหรับวาดการ์ตูนนะครับนะ ถ้าใครขี้เกียจวาดก็มาดาวน์โหลดตรงนี้ได้นะ จะนะอะไรหลายรอบ มา ก็เรามาเริ่มวาดการ์ตูนเลยดีกว่า นี่นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะ พื้นหลังก็อยู่ตรงนี้นะครับ background นะเดี๋ยวผม อะไรนะใส่ลูกศรไปให้นะ นี่นะครับตรงลูกศรชี้นะ นี่ background กดนั่น กดตรงนี้นะครับ เนี่ยรอ มาแล้ว นะ มีเยอะแยะมากเลย ก็ เขาจะมีให้เราเลือกนะครับว่าจะเอา background แบบไหน เราก็เลือกเอาเลย นะ ผมจะเอาเป็น อะไรดี นึกไม่ออก นั่นแหละ การต่อสู้นะฮะ นะ เลือก background ก่อน เอานี้แหละ เอาแค่นี้พอนะครับ ก็ กด กลับเลยนะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็กดตรงนี้นะครับนะ ชึบ อันนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่นะครับ Jungle Farm Stickman อะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก นะ อันนี้น่าจะเป็นคนมั้ง อันนี้น่าจะเป็นอาวุธ นะครับ ผมเลือกคนก่อนเลย เอา อันนี้ หนึ่งคนแล้ว กดตรงนี้นะครับ นะ กด ตรงตัวที่เราเลือกนะครับ ถ้าเราชอบตัวเล็กตัวใหญ่ก็ กดตรงนี้ได้สีเหลืองๆนะครับ ย่อแล้วก็ขยายนะ ผมเอาตัวแค่นี้แหละ นะครับ ก็ สำหรับท่าทางเราก็ทำอย่างนี้ได้นะ บิดตรงนี้ ได้ นะครับ นะ นี้โยกตัว ชึบ นี่นะครับอ้าว เอาอย่างนี้ก่อนนะ เลื่อนมาตรงนี้ แล้วก็เอาอีกคนนึงเอาตัวนี้แหละ นะครับแล้วก็ย่อขนาด ก็มาอ้าว ก็มาเทียบกับตัวนี้นะครับ น่าจะเท่ากันแล้วก็ เอาให้มันมายืนเลย นะ เนี่ย เสร็จแล้ว นะครับทำอย่างนี้เสร็จแล้วนะแล้วก็กด ตรงนี้เพื่อจะไปหน้าต่อไปนะ นี่ถ้ากด ตรงนี้ก็จะขึ้นนะครับขึ้นไปดูอันเก่าที่เราทำ มา ชึบแล้วก็ กดมา ตรงนี้แล้วก็ ขยับมือ มาอย่างนี้นะครับ ชึบ อันต่อไป ให้มันมายืนนะ ชึบ อ้าวขึ้นอันนี้อีกแล้ว ยืนแล้ว เดี๋ยวมันต้องลงก่อนนี่นะ ถ้าลงยังไงดี อย่างนี้ได้ไหมนะ ก้มหน้าลง นะครับ นะ ก้มลงอีก แล้วก็ ยังไงดี ลองเพก่อนนะ อย่างนี้แล้วก็เอาขาเข้ามา แล้วก็ ยกตัวขึ้น นะ เสร็จ ลองมาเพกันเลย ว้าว ได้ผล อย่างนี้ น่าจะได้ นะครับ นะ ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ เสย อย่างนี้ก็ โน้มตัวลงมา แล้วก็หมุน ชึบ ชึบ แล้วก็ ชึบ แล้วก็ขาลงมาอย่างนี้นะ ชึบ แล้วก็ เอามือลง งี้ ตรง แล้วอย่างนี้นะ แล้วต่อไป ลองดู นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่น แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็ ลงมา แล้วก็เอาขามาอย่างนี้ ทับ นะครับ แล้วก็ยกขาขึ้น ก่อนเพื่อความสมจริงนะ แล้วก็เอาขาลง ลองดูนะครับว่า จะได้ไหม โอ้โหใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ทำยังไงต่อดี จับมันลุกขึ้นก่อนนะ ชึบ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง แล้วก็ตีลังกากลับ ชึบแล้วก็ เอาขึ้นมาอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ เอามันยืนนะ ชึบแล้วก็ ชึบ มาอย่างนี้ อ้าวแล้วก็กด play ลองดูนะครับว่าจะได้ไหม มาแล้ว ชึบ ยอด เฮ้ยได้อยู่นะ แป๊บหนึ่ง เรียบร้อยลองดูใหม่ปรับเปลี่ยนแล้วนะ ชึบ ยอดอ้อ ตายไปซะ ยอดชึบ ถ้า อะไรนะ เราอยากจะ ใส่อะไรเพิ่มอีกก็ กดตรงเดิมนะครับ ตรงนี้แล้วก็เลือกสิ่งที่เราต้องการ นะ เอาอะไร อ๋อ UFO นึกว่าอะไร นะครับ เดี๋ยวอย่าพึ่งดิ ลองดูว่า UFO จะโผล่ไหม ถ้าไม่โผล่ก็ถือว่าดี ไหนเสร็จฉันเนี่ยจ้า ตายซะ UFO ไม่โผล่นะครับ มา ทีนี้ UFO มาเลย ชึบ ชึบ แล้วก็เอาอันนี้ UFO ขึ้นมา เอาตัวคนมาด้วย ชึบ แล้วก็ ชึบ อ้าว UFO ยังไม่ขยับ ชึบ UFO ขยับขึ้นไปแล้ว แล้วก็ คน ขึ้นไปด้วย แล้วก็ ไปแล้ว บาย บาย ลองดูนะครับ ว่ามันจะสมจริงไหม ทำไมโหลดช้าจังเนี่ย นายเสร็จฉันแน่ ยา ตายซะเถอะ ชึบ ชึบ ปิ้วบ๊ายบาย ก็อันนี้ก็เป็นการ์ตูน สั้นๆนะครับนะถ้าเราทำเสร็จแล้วก็กด ตรงขีดสามขีดข้างบนได้เลยนะ ก็กดเลย แล้วก็กด ถ้าอยากให้มันอยู่ในเครื่องโทรศัพท์ของเราก็กด export นะฮะ แล้วก็กด save video นะ แล้วก็มันจะขึ้นมาอย่างนี้ ก็กดตกลงเลย แล้วมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็กำลังโหลดอยู่นะ ก็ถือว่าดีงามพระราม8นะครับ ก็ตัดไปตอนเสร็จกันเลย ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็นี่นะ มันจะเข้ามาอยู่ในเครื่องของเราก็กดเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะเขียนว่า movies นะฮะ ก็กดเข้าไปเลย นี่คือการ์ตูนที่ผมวาดมาทั้งหมดนะครับ ก็ดูอันที่เราทำเลย ก็ถือว่าสนุกดีนะฮะ กับการทำการ์ตูนนะ แล้วผมจะพามาดูสิ่งที่ผมภาคภูมิใจที่สุดในการทำเลยนะ สิ่งที่ผมทำว่าดีที่สุดก็คืออันนี้แหละนะ นี่นะครับ ก็อะไรนะ นึกชื่อเรื่องไม่ออก อันนี้คือคนป่านะครับ ที่กินซากศพคนไปแล้วเหลือแต่กระดูก เจอสิงโตมานะฮะ สิงโตเหยียบกระดูก โครงกระดูก แต่โครงกระดูกดันมีชีวิตก็จะนำไปฆ่าสิงโตนะครับ นะ ก็อันนี้คือเรื่องย่อๆนะครับ อันนี้คือเทราโนดอนกำลังจะคีบคนไปให้ลูกๆกินนะครับ คนวิ่งหนีไม่ทันนะ ก็โดนเทราโนดอนกินไปนะครับ อันนี้อยู่นอกอวกาศนะ โลกก็โคจรรอบดวงอาทิตย์นะครับ แต่ผมไม่ได้ใส่ดาวดวงอื่นไว้นะ อ้าว ไปตามกันเฉย ยานอวกาศบินขึ้นไปแล้วโอ้ย เจอ UFO ยิงตูมไปแล้ว เกิดหลุมดำขึ้น แค่นี้ครับ ไม่มีอะไรมาก อีกอันนึง นี่คือผู้กล้านะครับ ยิงพลังขึ้นน้ำไปนะกำลังจะจัดการซอมบี้ ซอมบี้วิ่งหนีไปนะ ก็ อันนี้ก็พลังตามซอมบี้ไป โดนซอมบี้ตายไปในที่สุด แต่ผู้กล้าดันเจอแรปเตอร์ต่อนะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร Thank you ขอบคุณนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
I never bullshit. She makes me mad. Como se llama? Bonita.